สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม มื้อนี้เปิดฤดูกาลหามิ้มเนาะครับ เข้าป่า หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาโดนเพราะว่าบ่รู้สิเฮ็ดอิหยังดีนะครับผม ก็เลยพากันเข้าป่ามาหามิ้มกับอ้ายครับ ลงมาข้างทางครับผม เป็นป่าข้างทางประจำเลยเคยหา กอไผ่อยู่สองสามกอแถวนี้เนาะครับ ปรากฏว่ากอไผ่สามกอมีมิ้มทุกฮังเลยครับ กอนี้ก็มีฮังหนึ่ง กออยู่กับอ้ายก็ฮังหนึ่งนะครับผม กอข้างล่างก็มีอีกฮังหนึ่ง เพิ่งจะลงมานี่หมานครับ มิ้มป่าเก่านะครับ ที่เคยมาหา ป่าข้างทางครับ มันมีป่ายางอยู่แถวนี้ แต่บ่รู้ว่าสิมีน้ำหวานบ่เด้ครับ เพราะว่ามันเพิ่งสิเข้าเดือน 2 เดือน 3 เองครับ ปกติมันต้องเดือน 4 นะ หามิ้มมีน้ำหวานเนาะ ฝนตกมาแล้วมีดอกไม้ออกดอกมีน้ำหวานนะครับ เอา เดี๋ยวสิพาไปลุ้นเบิ่งครับว่ามิ้มฮังใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวตามเบิ่งกันเลยครับ ฮังแรกเฮาอยู่ก่อนนี่ครับ เห็นบ่นะครับผม ชัดแจ๋วเลยทางเนี่ย ฮังใหญ่อยู่เด้ วันนี้ซ้ำสองฝ่ามือมันติ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ฮังแรกเดี๋ยวเข้ามาเห็นเลย เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ อ๋อ เป็นไรคือมืด อยู่ปลายนิ้วชี้นี่แหละครับ เดี๋ยวหามุมก่อน มันย้อนแสงนะครับ ฮังใหญ่อยู่เด้ครับนี่ อันนี้ฮังแรกที่เห็นนะครับ ถือว่าฮังใหญ่พอสมควรเลยครับ แต่ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าสิมีน้ำหวานบ่ อันนี้คือฮังแรก นี่เดี๋ยวเบิ่งฮังที่สอง ฮังที่สอง ฮังที่สอง สวัสดีครับครูตอม ฮังใหญ่ปานใดฮังนี่
สวยหรู อันนี้น้ำหวาน
คือมืดแท้ บ่เห็นฮังเลย เดี๋ยวซูมมา ฮังที่สองก็งามนะครับฮังนี่ อยู่ใกล้กันเลยแหม ก็ยังเป็นมิ้มครอบครัวนี่ อันนี้ก็ฮังที่สองครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำหวานกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ สามฮัง เดี๋ยวอีกฮังหนึ่ง อยู่ใกล้ๆน้ำเลย ป่านี่บ่เคยผิดหวัง มีทุกปี อันนี้ค่อนข้างที่จะเข้าไปลึกนิดนึง โอ้ อันฮังนี้ก็นะครับผม อยู่ช่องว่างนั่นเลย ดำๆ ละช่องว่าง ลองเปิดฤดูกาลครับ มิ้มสิมีน้ำหวานบ่ ถ้ามีก็เป็นตาหาอยู่ ถ้าน้ำหวานยังบ่ทันได้มีก็ต้องรอก่อนเนาะ รอให้มันมีดอกไม้ก่อนครับ มิ้มก็สิหาน้ำหวานได้ บรรยากาศก็ป่ายาง ป่ายางข้างๆกันก็เป็นป่าไผ่ครับ ลมพัด ลมดีอยู่มื้อนี้ เป็นบ่ฮ้อนดอก เพียถืออุปกรณ์มา มีฮอดอันเสียม <laughs> เสียมสิไปก้นแง่กับผ้าเหลืออย่างดี มาพ้อมิ้มก่อน เดี๋ยวกะอีกจักหน่อยนะครับก็สิเบิ่งกัน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคบก่อน เฮ็ดคบไฟอั่นมันเดี๋ยวมีควันอูดหามิ้ม
เดี๋ยวเบิ่งคือยังสิเอาง่ายอยู่แต่ไม้ขวางหน้าเต็มเลยว่ะ
ขอเบิ่งดู <laughs> เคาะ3ทีรับโชคนะ
โอ้หมดว่ะ
เอาเดี๋ยวขอแต่งทางครับเป็นเฮ็ดครบนะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายต่ออีกแป๊บนึง นี่มันแตกตัวแล้วนะ
อ่อนอยู่เหรอ
เอาละครับผมเริ่มแล้ว เอาได้ครบมาได้ก็ดับไปแล้วมั้งหั่น <laughs> เดี๋ยวข้างซ้ายหรือข้างขวาดีตอง เดี๋ยวตาซ้ายหรือตาขวา อู้หางขาวจั่วเลยอ่ะ คือบ่ เดี๋ยวนะครับหามุมให้เบิ่งกัน
โอ้งาม
ห้ามแบบว่าอ่อนกำลังพอกินแม่นบ่ตอม แต่ว่าหางกำลังพอกินแล้วมั้ง
ที่วางกลางงามอยู่ครับเขาก็มัน
มีน้ำหวานบ่
ขึ้นไปว่าท่านใดอยู่
แต่อาจจะมีอยู่เด้เพราะว่ามิ้มใหม่เนาะ เดี๋ยวๆ มิ้มกำลังหางเต็มพอดีไหม เอางามเด้อ
ไหมมาอยู่ว่าท่านโดน
ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งงามๆ เพราะว่าควันไฟบ่มีแล้วดับแล้วนั่น นี่แหละครับผมการเอามิ้มมันกับ <coughs> เข้าปาก บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับบางคนก็ว่า ซุมหามิ้มคือขายแพงแท้น้ำหวาน พวกกับหังจั่งซี้บางเทื่อมันก็หายากเนาะครับผมมันก็สิพ้อหังได้ เบิ่งเอาโลดครับดูตรงกลางกอไผ่ หายากคือกันครับมิ้มบ่แม่นหาง่ายๆ เสี่ยงกับ
บอกเลยว่าจังหวะ
สัตว์ที่มีพิษเนาะ
บ่มีสิทธิ์หนีเลยเนี่ย
จักสิเข้าตาซ้ายตาขวาก็บ่รู้คือกัน <laughs> ก็ว่ากันไปกับการหาอยู่หากินบ่มีดราม่านะครับผม หังมิ้มมันก็สามารถเฮ็ดใหม่ได้ทุกปีครับ ลูกแต่ละเทื่อออกเป็น 2-3 เท่าของแม่นะครับผมเพราะว่า ลูกอยู่ใน รูด่างมันหลาย เราก็หากินครับ น้ำหวานพอได้ไป กินกับข้าวใส่น้ำยาได้อยู่ ใส่เป็นยาดองยาหยังก็ได้ครับของซุมผู้เฒ่า จูดไฟอีกบ่
อยู่เลยครับ
<laughs> ไหม้คักก่อไฟเพิ่นน่ะ <laughs> ให้มันถือควันแหน่ได้ถืออยู่นั่นน่ะอู้ขาวงามแท้วะ เอาตำถือกล่องเข้าไปเบิ่งยังเข้าเนี่ยเอา
โอ้ใจเย็นๆ
ได้บ่
มันมีหม่องอยู่ไหมจับบ่ได้
เอา อันนั่งดีก่อนหั่น ถือไปอินเสิร์ตงามๆแหน่
บ่ได้ว่าเขาไปบ่ได้
ถืออยู่หั่นนะเทิงหั่นละ อู้แต่ว่าหางงามพอดีแล้วน่ะแหมเดี๋ยวซูมหางให้เบิ่ง ขาจั่วเลยข้างล่างมันน่ะ
ทางเครื่องหลากให้ด้วยนะ
เออได้กำลังแขนบอดี้เวท <laughs> ผ่านไปแล้ว5 นาทีครับยังไม่ถึงรังผึ้งเลย เออผมว่าต้องมี balance ในการขึ้น <laughs> พูดแล้วถ้าขึ้น
ซ้ำบ่ได้อูดนะเนาะโอ้เอาบัดเนี่ย
จูดจูดแต่มันอีก ใส่แมสแล้วทรงพลังนะ จูดีแม่มันออกมาได้น่ะ
ออกตัวมันบ่มีควันเนาะ
จูดีเบิ้ง ข้างล่างจูข้างล่างขึ้นข้างล่างขึ้นไป ไม่ได้มีบักบวบไม่ได้เอาบักบวบมานำ
ติดบ่
ติดอยู่ บักบวบก็กากพาวก็ได้เด้แต่มันบ่มีจักอันเลยนะ
เมื่อย
เอาต้องเคลียร์เบิ้งน้ำหวานก่อนดู
เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
เอาถือไปไทยแล้วเข้าเนี่ย เอางามๆนะ
โอ้มือสั่นแล้วครับ
ขาวจั๊ว
ทั้งไม้นะครับ
ไม่
<laughs> โอ้งาม
ไฟไหม
เดี๋ยว
ไฟไหมไฟไหม โอ้ไหม โอ้ย
บ่ทันได้ฝอยอยู่
พอไป
พอก็พอละ
เอา ไปบอกว่าตามควมอยู่ไฟใหม่แล้ว
นี่ล่ะบอกให้เอาบวบเตรียมพร้อม
แต่มีบวบไม่ยากดอก คือทางนี้ไหม
มันอูดถือบ่เอาหั่นเนาะมันคือบินมาตอมอายแท้
บอกมันตื่นควันหน่อยสิจะไปตื่นนั่นไหมล่ะ เอาให้เวลาข้างหาที่เร็ว3 นาทีแล้วเนี่ย มันก็แตกยุ่งยากยุ่งยากเด้ นี่น้ำหวานมาพู <laughs> จับสันเลียนได้เนี่ย
เฮ็ดจั่งใดวะมันสิบ่นั่นวะ
ตัดออกไปหัน อ๋อกิ่งกกเด่นนะ
เดี๋ยว เราต้องใช้เทคนิคขั้นสุดยอดตั่วเนาะ
อ่านว่า
กราฟตกเป๊ะเลย
บ่มันทำไมงาแข็งบ่ดีบ่หักได้เด้ แล้วก็ผมดังข้างล่างขาวจั๊วได้ไหมเป็นได้กินครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าน้ำหวานจะมีบ่
ทางค่อนข้างที่สิง่ายอยู่เดะล่ะ
มีบ่น้ำหวานนะมีบ่
โอ๊ะบ่ทันเห็นอยู่
โอ้
โอ้ยอู้หยังอะ
<laughs> โอ้น้ำหวานเต็มหลอดอ่ะ <laughs> อู้เข้าตาทำไมนึง
นี่แหละมันเอาไปเพราะว่านี่ ว่าเว้าไอ้
<laughs> โอ้มันตื่นเขาแล้วเอาไกลแล้วครับผมไกลสิลงมาแล้ว
คนเธออิหยัง
<laughs> ทั้งคนทั้งมีหมดแล้วนั่น สวยสวยลงมาลงมาอย่าให้มันแตกเด้อ เอาครั้งแรกครับผม
โอ้ยมันของงานวะ
ทำเวลาให้มันได้ ปื๊ดหัวหน้ามาบางไงเลย
โอ้ มันทนว่ะ
เดี๋ยวให้เอายังไงได้กินไงวะ
บ่ได้จับเด้ตอนนี้รู้สึกว่าอาจสิหงายหลังได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขาด โอ้น้ำหวานบ่มีเลย <laughs> มาแล้วครับผมมาแล้ว
เอาเร็วๆคนสิตกแล้วเร็ว
มาแล้วลูกจ้า <laughs> ทางมิมที่หนูอยากได้แต่ว่า เอ้ยน้ำหวานนะครับเบื้องนี้เพียง
บ่มีเลยติ
บ่มีน้ำหวานได้ไหม
โอ้ยว่าแล้ว
โอ้ เอาสั่นออกก่อน เขาสั่นอยู่นี่เด้อบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งกับหูนะว่าเบิ่งด่ามันบ่ทันน่ากินน้ำหวานนะ
อู้อู้ตอมหลุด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 
บอกเลยว่าหมีบ่ได้เมา
มันตื่นแล้วเนาะโอ้ได้กินแต่ด่าง
ก็ด่างงามอยู่
ด่างงามดีอยู่เดะ
โอ้น้ำหวานบ่มีจักเม็ดเลยโอ้สิบอกเลยว่าเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนก่อนไปคือเก่าหั่นมั้งมันสิหนีแล้วนี่
ไม่ง่ายเลย
โอ้น้ำหวานบ่มีครับ <laughs> หังบักงามเด้ต้องถือไปนะ ไหนถือโชว์หน่อยเรา บ่เห็นว่ามุมนี้ไหม โอ้เดี๋ยวนะเออ น้ำหวานบ่มีจักหยดเลย ตัวพอได้กินอยู่ครับเนี่ย มันเดินหาแล้วน้ำหวานเต็มเลยเด้ <laughs> คมแย่ แต่เบิ่งเข้าไปในรูมันก่อนนะ มันบ่มีหยังได้แหมในรู
บ่มี
เออ
ลองเบิ่งทางนี้ทางนี้ดีบ่ดีแก่ทางแรกอะ
เอารถเอาตัวอ่อนไปกิน เอาพอได้อยู่ครับพังหนึ่ง เดี๋ยว ไปลุยห้างต่อไปกันเลยเฮา <laughs> ถือว่าเป็นการเปิดประเดิมไหมครับยังบ่รู้ว่าเนาะว่าหม้องใดมีน้ำบ่มีน้ำ แต่เบิ่งในอั่นหลอด ในรวงมันบ่มีน้ำหวานจักหยดเลยแหม โอเคครับ ไปลุยครั้งที่สองต่อกันเลยนี่อยู่กอเดียวกัน เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนครับ
แต่ละห้างก็มีแต่เอายากๆไป หมุนกอไผ่บาทเบิด
เริ่มแล้วครับรังที่สอง กำลังขึ้นไปครับ ได้ครบมาใหม่แล้ว คบไฟเรา <laughs> เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ เอาอั่นหญ้าแห้งกับหญ้าเปียกมาพันใส่กัน
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ไผดึง
เอาดิ
<laughs> ร้อนแล้ว
พี่โยกวะ
โอ้
เอามาอวดจักหน่อยแหน่มัน
บ่ได้หังบักใหญ่นะหังเนี่ยเอ้า เฮ็ดให้บ่อย่างดีเนี่ย มันก็บ่ถือเอา
เดี๋ยวแต่ว่ามีหลายมือปานนั้นเนาะลูกพี่
ติดบ่
ครับ
เอานะครับผมสิ นั่งให้กำลังใจอยู่ห่างๆ พู้นแหล้วมุมนี้อย่างงามเลยว่ะ หังใหญ่อยู่หังนี้ แต่ว่าน้ำหวานมันคือบ่บวมบ่ไข่บ่หยังเลยเนาะ จะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ เขียวงามคัก ป่ายางเพิ่น
จักมันเอาหยังมาให้เด้อ ถือก็บ่ติด
เอา กลับมาเบิ่งหางมิ้มเราต่อ
ควันอยู่ไส
จูดอีก
ฉันมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ดีอยู่ตั่วเราพ้อนะ
โอ้
เงิดเด้อเนาะกอไผ่อยู่ป่าเดียวแหมนี่แหม
ฮังแก่จักหน่อยเด้อเด้อ
กอไผ่อยู่ป่าเดียวมีสามรังเลยนะครับ แจ๋วขนาดเลย ถ้ามันช่วงสงกรานต์เด้อบอกเลยว่าน้ำหวานเต็มทุกรัง แก่บ่ตอม คือเหลืองเหลืองอยู่
ครบสูตรใดวะ ครบบ่ได้เดะแบบเนี้ย
ทันหัวลงแหม ทันหัวมันลงแล้วจูดเด้อ
โอ้ น้ำหวานบ่มีคือเก่า
เอากินด่างก็ได้ ให้ผู้เฒ่ากิน ถือว่าเป็นความสุขของเด็กวัยรุ่นบ้านบ้านนะครับ หาอยู่หากิน ได้บ้างบ่ได้บ้างก็ปะปนกันไป น้ำหวานยังไม่มี
ควันไปไส
โอ้ สิคือบ่บุ
ผมว่าผมแหยแบบเนี้ย
เอาจักข้างแหน่ตอมเอาข้างซ้ายหรือข้างขวาดี ควันนั้นบ่ไปทางมิ้มเลยนะ นี่นะครับทางมิ้มเราเดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน ว้าบ ไฟก็จุดบ่ติดจักเทื่อ
เออ โอ้ จับไฟ
ฟ้าวเอา อย่าไปหยองกับมัน
อยู่ลูกพี่
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกบ่ถูกควัน
ยกบ่ได้ดอก ได้ส่ำนั้นล่ะ
เออบ่ถูกแล้ว
โอ้ น้ำหวานบ่มีอีหลี บ่มีจักเม็ดเลย เออ หลุด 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 หลุด
ฝนยังบ่ตกน้ำเลยทันได้เต็ม
อ้าว บาดแท้ข้อยอะ
เป็นการฝึกวิชาไว้ต้อนรับเดือนสี่เดือนห้า รังบักใหญ่แหล้วเนาะ ณ บัดนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง เขาได้ก้าวเท้าขึ้นไปแล้ว ยกควันขึ้นไปข้างเทิงอีกไหมตอม
ใส่กูแล้ว
จอดเลย
<laughs>
<laughs> โดนไปแล้วหนึ่งแม่นะครับ
โอ้
มันต้องมาเป็นครูด้วยตอม <laughs> จุดไฟอีก บ่ไปยังดอก
บอกเลยว่า บวมแท้บักพึ่ง
<laughs>
โอ้ย
เออ นี่แหละมันถึงรสชาติได้รู้สึก <chuckles>
ป้าบ่ถือมีมต่อได้เป็น10 ปีเด้เอาปีมาหันก็บ่ถือต่อได้เที่ยเด้
ปีนี้แหละมันเริ่มแต่ว่าเริ่มต้นได้ดีอยู่ปีเนี้ย <chuckles>
เออ
จุดไฟอีก ไปแล้วครับผมหนึ่งแม่ จาก
เดี๋ยว
เซียนต๋อม
โอ้ปวดด้วยเนี่ย
ปวดปะ
เขาสันดังเลยกู
บ่ปวดดอกครับมันเข้าบ่โดนน่ะ มัน ตอบบ่โดนมันบ่ไข่ดอก
สตี
<laughs> มื้อแลงสิรู้ผลได้ตู้บ่ตู้ไปว่าซั่นล่ะ <chuckles>
โอ้ คบก็จะเป็นคบหยังเนาะ คบบ่ได้นะคบแบบนี้นะ
เออเนี่ยคนกำลังขึ้นแล้ว
มันแต่สิใหม่อย่างเดียวเนาะ
เอาอย่าลีลาอย่าลีลา
สิน้ำแม่งไม่น้ำ
กูเฮ็ดได้จูดทั้งหัวก็ไปจูดดากมันเนาะมันก็สิมีควันดื้อ
เออสิละ
เอามันเอามันเร็วๆนำมันเดี๋ยวนี้
พี่แห้งเดียว
ตัวแม่ตอดหูตัวผู้ตอดตาตอมเหลียวหูบัดเนี่ย
พอแล้ว
<laughs>
บอกได้ว่าแพ้เนี่ย
แพ้นี่ผมเย่
จุดว่าติดตะเกียวศูนย์เลยก็ นั่น
มันบ่ไหม้ดอก
เออมันใหม่แล้วนางยุ่งเสีย
อันหน้าเฮ็ด <chuckles> หน้าแล้งก็ให้ระวังไฟเด้อครับผม มันคือจั่งง่าไผ่นี่ง่ามัน อย่าให้เศษฝุ่น เศษไฟตกลงมาไหม้ได้เด้อครับ ผู้ใดก็ระวังไฟนำอันนี้ก็ต้องเฮ็ดแล้วก็ต้อง ดับไฟให้มันสนิท มันทำให้ได้กินหน่อไม้เผา
โอ้ยเนาะ
สู้ต่อไป
คันมีน้ำก็สิพอ อันนั้นอยู่
มีอยู่มันอยู่ลึกๆ
อันนี้ควานพุ่นน่ะควานอยู่จำปีพุ่นเอ้า
เอาละครับผม ตีเวลาแล้วได้เวลาไอ้เสือบุก
นี่นะมาซูนสินี่มันบินตามมา
มันบ่ถืกควัน บ่ได้เข้าไปถ่ายเทิงๆเนาะครับมันไปนำกันบ่ได้มันรกโพด เป็นนั่งมุมข้างล่างนี่ล่ะ เวลาแล่นก็สิแล่นได้เร็วกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวครับนั่งข้างล่าง
เวลาแล่นก็แล่นออกตัวได้เร็วกว่าเดะข้างล่าง <chuckles> แจ๋วนั่นล่ะ เดี๋ยวผู้ใดบ่พ้อผู้นั้นก็ต้องเอาเนาะแม่นบ่คั่นน่ะเพราะว่าสองครั้งนี้มันคนพ้อหมดแหม
เอา2 ปีว่าหั้นบ่เอาเป็น10เป็น20ก็บ่เห็นเดือดติดจักเที่ยเดะทางนี้
บ่ดอกปีนี้มันประเดิมให้ดี <laughs> แสดงว่ามันสิได้หลายตัวอยู่ปีนี้ <laughs>
โอ้บ่มีเลยว่ะ
หมูด่างไม่ได้กินบ่
เอาอยู่แม่นบ่
เอาตั่วเอาปานนั้นแล้วแหม
หาว่าบ่เอา
เฮ็ดให้มันหยองกับเรา ตัดเถาะท่านผู้ชมรอเบิ่งแล้วท่ามาโดนแล้ว แต่ว่าเพิ่นเซาเบิ่งหลายคนแล้วเดะนี่ <laughs>
โอ้อย่ามาตกใส่ไฟมันตายโอ้ตาย
น้ำหวานบ่มีจักรังเลย เดี๋ยวแต่รังนี้น้ำหวานบ่มีนะครับอีกรังหนึ่งก็สิบ่ได้เอาดอกปล่อยมันไว้ก่อน
เอาซะ
บ่เอาดอกปล่อยไว้หั้นล่ะ
ก็ยังมันมีงาใหม่สอดของเขามาวะ
โอ้เต็มหลอดเลย ใกล้แล้วครับกำลังตัดออกมาแล้ว แต่ว่า ยังมีง่าไม้ขวางทางอยู่หือหลุดแล้วหลุดแล้ว มาครับมาแล้วมาแล้ว สั่นเลย โอ้เฒ่าคักเฒ่าแน่
เอ้า โอ้น้ำหวานบ่มีแมวคือเสียดายแท้วะ
โอ้เบิ่งนี่เนาะ เบิ่งนี่ครับผม น้ำหวานบ่มีเลยมีน้อยๆอยู่ต๋อม แต่ว่า ต้องส่องกล้องหาเบิ่งเอาค่อยเห็นน่ะ รังก็ถือว่ารังใหญ่อยู่เดะนี่ น้ำหวานก็หัวใหญ่ส่ำนี้นี่แหม น้ำหวานหัวบักใหญ่เด้อครับนี่ <laughs> น้ำหวานหัวใหญ่แต่บ่มีน้ำ โอ้ เอา <laughs> เดี๋ยว
ผมแย
ถื
่
อโชว์ใกล้ๆแหน่ <laughs> น้ำหวานหัวใหญ่อยู่เดะแต่ว่าบ่มีน้ำ เอานะครับวิธีของเซียนเอามือเลยเอามือเลย
ว่าสิเอา มันบ่ทันได้เมาจักเม็ดเดะบ่ดูซะ
มันตกใจแล้ว
ฟันบ่ถูกจักเม็ดแล้วเนาะ
จุดจักหน่อยก็ได้ น้ำหวานสิแตกแรงๆหลาย <laughs> รังก็ถือว่ารังงามเดะเนาะ
โอ้ขูดบ่ได้บาด
รัง ใหญ่พอดีอยู่เดะ
พอดีกับหัวคิ้วเลยว่ะ บาดเบิด
สองฝ่ามือพู้นเดะนี่ หัวน้ำใหญ่ซ้ำแหมแต่บ่มีน้ำหวาน
เนี่ยบ่มีเมาเดะบ่ได้บอกเลยเนี่ย ผิดหวังเนี่ย <laughs> หาแนวอูฐมาดีๆบัดนี้
<laughs> มีมันสิย้านควันเนาะมันถูกควัน น้ำหวานถือว่าหัวใหญ่อยู่เดะแต่ว่าบ่มีน้ำแหม ตัวอยู่ข้างล่างเนาะครับ เขาก็สิหายเมาหรือว่านั่นเขาก็สิบินไปข้างเทิงไปเกาะโตกันใหม่เฮ็ดรังใหม่ มันก็อยู่แถวเก่าแหละวะเบิ่งทรงเนาะ
น้ำหวานจักหน่อยก็สิ
อีกจักเดือนหนึ่งก็สิอยู่แถวนี้แหละวนอยู่เกาะนำหมู่นี้แหละ นี่มันอยู่บ่ไกลจากหม้องเก่าดอกถ้ามันเราเคยเอาดอก
เอาห้างนั้นให้เบิ่งแหน่
โอ้เสียเวลาสิมันอยู่กลางโพด <laughs> ที่ว่ามาลองเบิ่งซื่อครับมื้อนี้
เออผมเมาเลยนะครับ บอกไว้ก่อนครับ
<laughs>
ย้านบ่ย้านอยู่ครับ
อย่าไปตื่นนะมีตัวน้อยๆหนึ่งนะย้านหยังมันเถอะ
เดี๋ยวๆๆๆ
อย่า <laughs>
อ๋อมันมีน้ำหวานที่มันคือหมุนเข้าไปเอาอยู่วะ
ไปเดี๋ยวไปถือห้างนั้นสองอันโชว์ให้เบิ่งแหน่จะได้ปิดหัวไปแล้วไปแล้ว ห้างอันนี้ก็ขาวอยู่เดะ เนี่ยครับห้างนี้ขึ้นไปหม้องเก่าแล้วเดะนี่บ่เข้า ผมว่ามันก็น่าจะอยู่เกาะเก่านี่แหละนี่ กลับคืนไปแล้ว อยู่แถวนี้แหละครับนี่มันบ่เกินเก่าดอก เอามาถืออุปกรณ์พี่
เฮ้ยมันสิดับให้บ่วะ
กอนี้บ่เอานะครับน้ำหวานบ่มีเลย เอาถือขึ้นมาสองข้างให้เบิ่งแหน่ นั่นน่ะอันนั้นงามกว่า สองข้างครับพอได้กินอยู่ด่างมันน่ะ <laughs> พอได้กินด่างอยู่ เอ้า เดี๋ยวอีกจักหน่อยค่อยมาหาใหม่เรามิ้มมันน้ำหวานทันได้มี คลิปนี้ก็สิจบไปก่อนครับเพียงส่ำนี้น้ำหวานยังบ่ทันได้มี เดี๋ยวต้องรออีกสักคราวหนึ่งครับให้มันมีดอกไม้พอมิ้มไปหาน้ำหวานได้ ค่อยสิมาออกล่ามิ้มกันใหม่ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม